มาตาที่สาม ต้องชนะเท่านั้น เป็น รอบนี้เราเป็นมินิบาบอกคอแตกแล้วก็สกาแอลดูดิ แล้วก็ติดเป็นสโคปคูณสองให้กับสกาแอล ไม่มีปืนพกอ่ะ อย่านะ โอ้โหยิง แล้วทำไมศัตรูมันต้องยิงเราได้ก่อนตลอดด้วยไม่เข้าใจ เงียบโอเค คิว จุ๊บ ยิงมั่วๆผ่านพุ่มไม้ก็ได้ เนี่ยเรา ส่องอย่างนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วคราวนี้พอ พอเขาเดินมาใช่ไหมเราก็ยิงมั่วเลย ยิงมั่วไปเลยโอ้โห โอ้ ระวังระวังแก๊สแก๊สลิงระวัง เราพักนะแก๊สลิงระวังอะ โอเคตอนนี้กำลังสุดสีกันอยู่ เฮ้ยใครมันยิงมาวะ เฮ้ยศัตรูโอ๊ย เอียงวะ มันยิงมา อ๋อชัดเจนบนนู้นเลย ต้องจัดการพวกบนนู้นก่อน <laughs> ไอ้พวกนั้นคงแบบเฮ้ยมันยิงไปได้ไงวะ โอ้ มันมีอยู่สองรู เพื่อนนั่นทำไมโอ้โห เราแพ้แน่แม่แพ้แน่แน่แพ้แม่แพ้แม่ ชึบ ไม่ไหวแล้วนะจะบุกแล้วนะ จะบุกแล้วนะโอ้ชื่อ ชึบ คอฟเฟอร์ ฮุบปุ๊บปุ๊บหลบหลบหลบมุดเข้ารู ชึบชึบ น็อตน็อตน็อตเฮ้ยเฮ้ยอืมบนนั้นมันน่ายิงบนนั้นมันน่ายิง เงียบ เปิบปาบ ปับ <laughs> มันน่ายิงจริงๆ หืมหืม no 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 เพื่อนแตก หืมหืม spot enemy หนึ่ง ดี เอ เย้ย โอ้ย เห็นเอาตัวอะไรเดินมา จุ๊บ reload reload กราดอย่างเดียว แล้วก็กราด เจอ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  ชุบชุบ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 ออกมาได้ไง โอ้โหมันมาเป็น มาเยอะมาเยอะมันมาเยอะทุกคนทุกคน ฮึบ ระวังระวัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม เฮ้ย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  โอ้โหมันมันซุ่มอย่างเดียวอะ แล้วทำไมเราไม่อยู่ฝ่ายนู้นบ้างอะ ผมอยู่แต่สีฟ้าเนี่ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไม่ใช่อยู่ที่ผมละเกมมุมมองมันชอบบั๊ก เนี่ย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 ไอ้ซินดงอย่างชินดง กล้วยทอดบ้าบอคอแตกอะไร ไปแก้ด้วยนะ เงียบเงียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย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 ตัวฮอตตัวฮอตตัวฮอตมาตัวฮอต ระวังระวังตัวฮอต ระวังระวังโอเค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  อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวฮอตตัวฮอต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจะตายก่อนที่ตัวฮอตจะตายผมจะตายก่อน ตัวฮอตมันซุ่มอยู่ตัวฮอตซุ่มอยู่ โอเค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 ตัวฮอตตัวฮอต ตัวฮอตมันซุ่มเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย โหโดนซับ โดนมัน support อะ ชุบชุบ ชุบ เงียบจุบล่ออะจุบล่ออะจุบอะจุบอะจุบ เฮ้ล่อล่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย คือแทนที่มันจะไม่ มันจะมาบวกกันตรงๆเนาะ ไม่ ส้มอย่างเดียว เนี่ยผมเกลียดการส้มอ่ะ โอเค แตกแตกแตกตัวฮอตแตกตัวฮอต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาสแปมระเบิดมา ไอ้ยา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 มันสแปมระเบิดมา อือหือผมจะตายไอ้แมว ผมจะตายแมว อาซิดอือ โอเคโอเคโอเคโอ้ชิบหายแล้ว อย่าตายอย่าตาย โถ่เอ้ย เรียบร้อยครับ เกมค้าง บึง มาแล้วครับมาแล้วครับมีคนไทยอยู่ด้วยหลายคนด้วย
เติมสองคนไอ้สัตว์
บอยกูเจอกระท่อมขวดหนึ่งวางอยู่กลางบ้านวะ
ทอมกูใจเย็นเพื่อน
ขออนุญาตปิดเสียงนะทุกคน มันจะเป็นการสร้างเสียงรบกวนในคลิป เราสกายเอามาสองกันเลย <laughs> มา พร้อมละ ไม่ทิ้ง คือ ผมสงสัยอย่างหนึ่งทำไมไม่ทิ้งของอัตโนมัติให้เลยพอเริ่มเกม ก็งงอยู่ ชึบโอ้โหมาถึงก็ตายเลย แล้วใครมาสั่งสอนให้ออกแบบนั้นวะเพื่อน ไม่โอ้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  นอนนอน นอนแล้วก็เร่ง เขา ไปส้มกันอยู่ตรงนั้นอะ แตกไปเลยโอ้ย โอเคผมรู้ละจุดนั้นไม่ควรซุ่มนะทุกคน เฮ้ยทีมเรามาดีกว่าตานี้นี่ในน่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตาสุดท้ายจริงๆนะ คือน่าจะเฉยๆทุกคนน่าจะคือมีทั้งคนโง่แล้วก็คนเทพในทีมเดียวกันมันก็จะ งงๆเออเออ เออเดือเดือแบบนี้แหละ นี่ผมผมว่าบางคนผมเป็นคนปกตินะ ถ้าผมเป็นคนกากก็ไม่น่าจะมายืนอยู่นะแรงนี้ได้ ใช่ มีการอวดตัวเองนิดนึงไม่ใช่หรอก แรงมันขึ้นยากผมก็เลยมาเล่นพวกอาร์ตี้อาร์เคดอะไรพวกนี้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  โอ้ย พูดไม่เป็นภาษา พูดไม่เป็นภาษา เงียบเงียบ ไอ้พาร์ติเคิลหิวนี่สองก็จะเห็นแต่ทีมตัวเองนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เงียบ เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีพวกส้ม ชุบ ชุบ เงียบมันมีพวกส้มอ่ะ ส้ม โอเคไม่มีเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ชุบ ชาร์จชาร์จ เคเคเคชาร์จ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  go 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 Panzer Panzer น่าจะมีรถถัง ถ้ามีรถถังผมว่าน่าจะเละกว่านี้ เกมนี้ก็น่าจะเละไปเลย เงียบ โห เพื่อนผมถามจริงเขามาเก็บตุนเก็บระเบิดกันตรงนี้เลยเหรอ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยบนบนบน บนเขา จบ อะไร อ๋อ ชีวิตเรามีชีวิตด้วยลืม เฮ้ยศัตรูเข้าไปวะ อืม ส่งจากมุมนี้โตตรงนู้นด้วย ช่วย save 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 ต้องเล่นแบบ safe หน่อย safety safety first อย่านะ อย่ามีพวกแฮกนะ ถ้ารู้ว่าเกมนี้มีแฮกผมคงไม่มาเล่นบอก <laughs> ใช่ ไปเล่น Free Fire แทนเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ชึบ ชึบ เฮ้ยชึบชึบชึบ ชึบชึบ ปุ๊บปุ๊บชึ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 บโอ้โหเพื่อนฮอตเพื่อนฮอตมากเพื่อนฮอตมาก เพื่อนฮอตมากเพื่อนฮอตมากเลยเพื่อน เงียบ เอ๊ะเอ๊ะ ชุบชุบชุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมดูเลือดโอ้โห กลาสมันเกิน หืมยังเดือดแต่ตอนนี้เดือดจริง ยิงแทบโอ๊ะ ฮะทำไมยังคงเหลือหนึ่งชีวิต หน้านี้ หรือว่านี่เป็นชีวิตสุดท้ายของผม ก็เป็นได้ เงียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเลเซอร์ โดนเลเซอร์ ชุบ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไฟโผล่สักขนาดนั้น ใครไม่รอว่าล่ะ อีชิบ เอ๊ะเอ๊ะ ข้างหน้าไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ Open fire เฮ้ย snipe เหรอคิดว่าจะจะใช้ snipe แล้วเก่งนักเหรอ มาดิเอาหกคูณหกไปเลย เดี๋ยว เอาหกให้คาดิ มันจะสูงโคตรเลย คาคาคาก็แปลก โอ้โดนคิวเฉย มาเราจะชนะทุกคนเย้ อย่าพลิกเกมนะเจ้าศัตรูทั้งหลายไม่งั้นฉันจะฆ่าแก คูณหกคูณสามคูณหก มาอยาก เป็นหน่วย Panzer Storm บ้าง เฮ้ย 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 จุ๊บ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 เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ยโดนลุมมาแล้วจริงอย่าลุมดิได้จริงอย่าลุม คูณสามคูณหกอือหือ คูณหกไปก่อนเลย เฮ้ย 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 โอ้ยยิงไม่ทัน ดับไปก่อน โอ้โหโอ้โหเราจะชนะแล้วทุกคน สาม สอง หนึ่ง เย้ฮู้ฮู้ล่อนล่อนล่อน พันเซอร์ ชาโด สังหารหนึ่ง เจอสอง สังหาร คือผมตายเยอะมากอะทุกคน แต่ว่าผมก็ช่วยเยอะนะ ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ